โอเคลำนี้นะมู เอ็ก เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่อะไรบ้างเริ่มแรกเลย ฝาคาร์บอน ไลฟ์วันฉ่ำๆของน้ากมลนะครับ แล้วก็ ล้อ ล้อเป็นของ เอ็ม เค Performing นะครับ ยางดิโต เอฟ ดี นะครับคันนี้ มีอะไรบ้างอีกก็มีโช้คอ่าโช้คเป็น Profender ปรับ ปรับสิบหกระดับนะครับ ข้างหน้าเป็น Twin Series แล้วก็มีปีกนกซันนะครับ สำหรับคันนี้ก็ ข้างหลังเป็น ข้างหลังเป็น piggyback ปรับแปดพร้อมสปริงออสซี่นะมาดูข้างหลังเลย อ่าคันนี้ ก้มเห็นไหม นู่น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  อ่า โอเคนะครับแล้วก็มี คันเร่งไฟฟ้า A-Box นะครับ อ่าดูคันเร่งไฟฟ้า A-Box ติดเรียบร้อยนะครับนี่ นะคันเร่งไฟฟ้า A-Box นะเราติดให้เรียบร้อยนะครับรับประกันสองปี นะครับ แล้วดูภาพรวมนะครับคันนี้จัดทรงที่หน้าโหลดหนึ่งนิ้วครึ่งหลังนิ้วครึ่งนะครับ ช่ำๆนะครับสำหรับคันนี้ป้ายแดงหอมๆเลย ที เอ็น เอส จัดให้นะครับทรงหล่อๆนะลูกค้าท่านใดสนใจสเต็ปแบบนี้เชิญได้นะครับ ที เอ็น เอส Auto ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ